การจัดสรรงบประมาณโครงการ Digital Education ห้องเรียน Digital ได้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายตามโครงการ Digital Education ห้องเรียน Digital จำนวน 742,500 บาท และงบประมาณโรงเรียนวังโป่งพิทยาคมจำนวน 7,500 บาท รวมเป็น 750,000 บาท การจัดการเรียนการสอน โรงเรียนส่งเสริมและเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียนอย่างทั่วถึง ให้ความสำคัญกับการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพตลอดมา กลุ่มเป้าหมายเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 463 คน จากการสำรวจความพึงพอใจของครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน และผู้ปกครอง องค์กรที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโรงเรียน ภาพรวมมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด โรงเรียนวังโป่งพิทยาคม ขอขอบพระคุณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ทางเทคโนโลยี อันจะเป็นพื้นฐานที่ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ตัวผู้เรียนทุกคน เพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ก่อให้เกิดการยกระดับคุณภาพทางการศึกษาของผู้เรียน เป็นการส่งเสริมการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลอย่างยิ่ง
ครับ สวัสดีครับ ผมในนามฝ่ายวิชาการครับ ต้องขอขอบคุณทางอบจครับที่สนับสนุนห้องมาให้เราได้ดำเนินการนะครับในภาคเรียนนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอนำเรียนว่าโรงเรียนเรานะครับได้ใช้ห้องนะครับ โดยกลุ่มสาระคณิตศาสตร์นะครับเป็นหลักนะครับ โดยนักเรียนทุกระดับชั้นนะครับ จะได้เข้ามาในใช้ห้องนี้นะครับ นักเรียนแต่ละคนก็จากการได้สอบถามก็มีความตื่นเต้นสนุกนะครับในการเรียนโดยเฉพาะสื่อเทคโนโลยีนะครับที่ได้มานะครับ ก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นเกมแบบฝึกทักษะโดยเฉพาะเนื้อหานะครับ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้นะครับต่างๆ โดยหลากหลายนะครับ ส่วน กิจกรรมที่เราได้ดำเนินการนอกเหนือจากการเรียนการสอนแล้วนะครับ เรายังมีการส่งเสริมนะครับ ให้ผู้เรียนได้ มีการส่งเสริมทักษะทางด้าน O-NET นะครับ โดยเราก็จะมีทั้งคลิปวิดีโอการสอนหรือผู้เชี่ยวชาญนะครับ ได้วิดีโอคอลเข้ามาเพื่อพัฒนาผู้เรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีความรู้ทักษะด้านต่างๆนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ เรายังใช้ห้องนี้นะครับ เพื่อพัฒนาครูผู้สอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรมหรือขยายผลนะครับ รวมไปถึงการจัดการเรียนการสอนที่คุณครูได้ดำเนินการอยู่ก็คือ WPA นะครับ ซึ่งจะช่วย เป็นเครื่องมือนะครับที่จะพัฒนาเด็กนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการพัฒนาเด็กนะครับ ดังนั้นเลย ห้องนี้นะครับก็จะมีประโยชน์จากทางโรงเรียนมากนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับก็ ห้อง Digital เนี่ยครับจะเป็นห้องที่ เปิดโลกนะครับ เปิดโลก เมื่อเด็กเข้ามาแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในอีกโลกหนึ่งนะครับ เนื่องจากมีทั้งภาพมีทั้งเสียงนะครับ ที่จะทำให้เด็กสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ครูผู้สอนก็ จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่นะครับ และขาดไม่ได้เลยก็คือห้องนี้นะครับ ก็ยังเป็นห้องที่เรายังใช้นะครับบูรณาการในการเรียนการสอน ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ชีว ทุกศาสตร์เลยครับ ภาษาไทยสังคมนะครับ ให้เด็กได้เข้ามาเลือกใช้เนื่องจากสื่อการเรียนการสอนของเรา มีค่อนข้างเยอะ และก็มีความรู้เด็กสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะครับ และที่สำคัญเลยทางชุมชนหรือ น้องๆเครือข่ายนะครับ ต่างเรียนต่างๆ ก็สามารถเข้ามาใช้ห้องนี้ได้นะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้อำนวยการนะครับ ท่านรองผู้อำนวยการนะครับ ที่เห็นความสำคัญนะครับ ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือทางอบจ.นะครับ ที่ ได้จัดสรรแล้วก็มอบสิ่งดีๆให้กับนักเรียนโรงเรียนวังโป่งพิทยาคมครับ ทางโรงเรียนก็ต้องขอบคุณมากครับ